คลิปนี้จะพาชมตลาดหน้าศาลปู่ซอนะครับ
แม่ตกใจ
ตกใจอะ
แม่นอันนี้ดูเกาะแม่
เฮ้ย ติ
แม่ตกใจบักแข้งมึงหัวใจหักหวามันหลด
โอ้ มันหยุมเป็นตาย้านเด้
เออ มันหยุมเจ็บมันแหละ เลยตกใจแฮง
คนสิว่า คนเมืองกรุงมาเจอชนบทนะ คนเมืองกรุงมาเจอชนบท ตื่นเต้น
เอาล็อกรถไป
ล็อกละ <coughs> นี่มาชมตลาดปู่ซอนะครับ พรเจริญ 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 ตลาดปู่ซอ อยากกินอะไรมีหมด โอ้ ปลา ปลาแบบนี้ ดอกไม้ <coughs> นี่มันหาบ่วะ ย่างชมก่อนยาย ปิ้งไก่ เนี่ยมีต้มเนื้อนี่แม่
50 จ้ะ
50 ถุงละ 50 เครื่องใน เอ้า มันพระวะ
ดอกบัวสวยๆ เลยจ้า ดอกไม้สวยๆ เลยจ้า 10 บาท 10 บาท
วันพระบ่ยาย
จ้า วันพระใหญ่ 15 ค่ำจ้า
มื้อใด
มื้อนี้ล่ะ
เบิดมื้อ
ลืมบ่
ค่ะ
โอ้ย ติ
ซั่นก็ห้อยมาไล่เอา
15 ค่ำได้มื้อนี้
โอ้ย ลืมกันแล้ว เอาว่าซื้อเอาแล้วเนี่ย เดี๋ยวสิ
โอ้ย เสียดาย คำฮู้จักว่าวันพระสิห้อยไว้ตั้งแต่มื้อวานนี้แล้ว
10 บาท 10 บาท
ใจอัน 10 บาท
นี่เด้อ 10 บาทตัวนี้
เออ ของผู้เฒ่าเพิ่นฝากซื้อ เพิ่นฝากขายของยาย
โอ้ย วันพระเบิดมื้อนะเบิ่งนี่เนาะ บ่วันพระเครื่องมื้อเลยเนาะ เบิดมื้อ
เมื่อวานวันโกน เมื่อวานก็ขาย ขายสองมื้อ มื้ออื่นก็บ่ได้มา
ก็ห้อยเองอยู่ แต่ว่าลืม
เออ แต่มื้อนี้หนุนเรามื้อนี้ ให้เราได้เงิน
อันนี้อันจังไหน
คู่ละ 20 เหลือคู่เดียว
คู่ละ 20 เอาไหม
เอา โอ้ย เอาอันเป็นมาลัยดิ เอ้ย เป็นอันนี้ดีกว่าไปใส่แจกัน
ครับ โอ้ ไปใส่แจกันเนาะ
อันนี้มาใน
กำเท่าใดนี่
กำละ 10 จ้า มักแบบใดก็เลือกได้จ้า ดอกบัวก็มีเด้อ
เราก็อารมณ์ดีแท้ แม่ขายดอกไม้นะ
เอาดอก พ่อเอาดอกหยัง ดอกดาวเรือง
เออ นี่แหละ เอาได้ก็ได้ ดอกบัวก็ได้ ดอกอะไรก็ได้
แล้วแต่มัก ดาวเรืองก็งาม สวยทุกอย่าง
สวยฮอดคนขาย
เออ อารมณ์ดีพร้อมพุ้นน่ะลาวนะ ไม่ซีเรียส
ต้องซีเรียส
เว้ย สิซีเรียสหยังเนาะ
เกิดเที่ยงวันสะดวก
เออ ไปคิดหยัง คิดหยังมากแท้
เอาอันใดดีเนาะ ดอกดาวเรืองเนาะ
แล้วแต่มัก
ดอกบัวงามกว่าเด้
ดอกบัว
เอาก็ไปพับเพิ่มอีกจักหน่อย มันข้างในมันก็งาม
เอาละ ส่ำนี้ละ
พ่ออยาก
เอาหยังก็ได้ ไม่
อยากบ่มักอันนี้ไง
อยากอยู่
เอาโลเดียวพอบ่
พอ โลเดียวกินคาบเดียวเลย
ได้ได้จ้ะ
โลเดียวนี่กินผู้เดียวหั่นแหล้ว
เออ ก็กินผู้เดียวแล้ว
เออ เอาเลย เรียกโลดครับ อย่าเอาหมากอันนั้นนะ เออ นั่นเนี่ย พวงใหญ่สิล่ะ ซุมน้ำซ้ำเนี่ยจังน้อย เออ เอาโลเดียว 35 3 โล 100 3 โล 100 โอ้ย พี่น้องลวงบ่ได้กินดอก ไก่มันบ่สำบายเนาะ ยังก็
ซื้อลูกชิ้นให้มัน ลูกชิ้นก็ได้
ของหวานนี่แม่เอาวะ
พ่ออยากบ่ อยากของหวาน พ่อใหญ่อยากของหวานนะ
บัวลอย บัวลอยจักบาทนะ
20 บาท
มีบัวลอย 20 บาทเท่าไหร่
เขาเอิ้นของแข้งที่บัวลอยนะ
เอาบ่
เออ
พูดบ่บัวลอย
เออ
โอ้ย
เอา
บัวลอยถุงหนึ่งเนาะ 20 บาทเนาะ
เออ
โอ้ เดี๋ยวของแข็งบ่ เออ
ของแข็ง
พ่อเราเข้าใจ คิงคอง พ่อใจผิดว่าอันนี้บัวลอยเนาะ ไม่เอาวะ
อันใด เดี๋ยวแม่ย่างเลาะ
บ่ เอาบ่ก่อนเนาะ บ่ขอท่ากันมาเอาก็ได้ จะได้เฮาก็กลับทางนี้แล้ว ไปได้ ลูกชิ้น ลูกชิ้นก็คักให้เลยเนาะ ลูกชิ้นก็คัก นี่เด้เนาะ แม่มัก ซูชิ ซูชิ หอย
หอยจ้าหอย
หอยจ้าหอย หอมเลย
ปลาก็มีนะจ้า
แหนม ซุปหน่อไม้ โอ้ กล้วยงาม เฮ้ย เดี๋ยวอย่าลืมกล้วยติ่งนะ หมดแล้ว กล้วยหอม
80 อันใหญ่ๆ ค่ะ
โอ้ ใหญ่เลยเนาะ พุ้นน่ะ ป๊าด หน่วยกับมันทอแขนเนาะ
มีเท่าใดข้างล่าง
100 ค่ะ นี่ 80 อันนี้จะใหญ่พี่ กินได้หลายมื้อ
ตัว
เป็นต้นมันใส่บาตรก็งามนะ แบ่งใส่บาตรก็ได้
เอาอันใดดีเนาะ อันนี้ 60 ติ
แม่นค่ะ 60 มีสามหวี
แต่ 60 กินได้เลยเด้ อันนั้นมันเขียวอยู่เด้นะ มันได้แท้
เดี๋ยวมันจะแบ่งกินได้ค่ะ มันห่าง มันทยอยสุกนะ หนูต้องเอาออกมาก่อน ถ้าสั่นหนูขายบ่ทัน
เออ แม่นอยู่เนาะ
แม่นค่ะ ต้อง
กล้วยเนี่ยบังคับดีเด้เนาะ
เอาอันใด เอา 80 บน เอา
80 งามพี่
เอา 80 ก็ได้
แม่มันงามพี่ แบ่งกินก็ได้ แบ่งใส่บาตรก็ได้ ตัดครึ่งก็ 40 คือกัน
เอามาซื้อกล้วยแล้ว เอาใส่ซื้อข้าวพอดี
เออ ซื้อแล้วค่อย
ข้าวบ่ทันได้
สแกนเนาะ
สแกนใส่แนวสแกนได้เท่าไหร่นะ
แปดกว่าละ ซื้อไปได้ อย่ามันขาดเด้อ ถือไป
เวลาหนูจังอุ้มเอาว่าซั่นเด้ ระวัง
มาพี่แม่
บ่ แม่ถือก็ได้
ขอบคุณค่ะ
อย่างเลาะ
เอาอย่างดีปะ เอากินเล่นนะ บ่ได้กินดอกกับข้าวอะนะ ไส้กรอกบ่ กับข้าว ไส้กรอกกินกับข้าวบ่ เอาบ่
ไส้กรอกกับข้าวเหนียว
เออ ง่ายๆ นี่ดิ เอาแบบไม่เปรี้ยว
สแกนได้ไปแบบนี้
ได้แล้ว ได้แล้ว เอามาสั่งรถ